ครูพูดเปิดคลิปปุ๊บ เปิดคลิปพร้อมกันสองคน
เราพูดต้องพูดตอนนั้นกับพูดไหมหรือพูดเรื่อยๆพูดเองไปเลย
พูดของตัวเองไปเลย
โอเค
โอเคนะ โอเคนะไม่เบื่อใครแน่นอน
บันเทิง
หนึ่ง สองสาม สวัสดีครับนี่ truefaster นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ modpack ที่ชื่อว่า All the Fabric 4 ครับนายไทม์ thamtv master นั่นเองนะครับผม
โย สวัสดีครับพบกับรายการทำทีวีนะครับวันนี้เราทำคลิปอะไรครับผมวันนี้ก็มาเล่น modpack ครับผม All the Fabric ครับผมนะครับอันนี้ ก็เล่นกับ พี่ทูฟาสเตอร์ครับผมนะฮะอันนี้เป็นวิธีการเปิดคลิปที่แหวกแนวสุดๆครับผมเพราะว่าเราจะพูดแข่งกันพูดเลย เท่ไหมล่ะ
<laughs> โคตรจะเท่
ไอเดียพี่ทูเลยเนี่ย All the Fabric เป็น mod ของ Minecraft Java ครับผมนะครับ
ใช่เลย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นของเวอร์ชัน 1.17.1 ใช่ไหมพี่
ก็คือมันจะเป็นรวม mod ที่เป็น based on Fabric อันไหนไม่คุ้นก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะพวกนี้มันจะเป็น mod ที่แบบโอ้พระเจ้าช่วย <laughs> มันใหม่อ่ะเดี๋ยวเราก็ลองเล่นดูกัน
จริงครับ เปิดมานี่คือไฟไหม้ป่าพี่
ลาวาลาวา เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะทำอะไรพี่
achievement on the go
Rich on the go
ลองไอ้นี่ลองไอ้นี่เอาครับ crafting table ขึ้นมา ลองครับ crafting table ขึ้นมา แล้วมันจะมีพอเอา crafting table วางไว้ใน inventory มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม ลองกดดูมันจะ craft บนไอ้นี่เราได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โคตรจะเท
โอ้พระเจ้า
่
on the go rich แล้วก็มีแถบข้างบนด้วยครับผม
เออ
ไปเก็บไปเนี่ยพวกมันจะมีพวกที่เป็นครอปยังไงพี่ คลิกขวางเนี่ยพี่
ฮะ อ๋อ เออ มีห่านด้วย ไม่ใช่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่เป็ดนะอันนี้เป็นห่าน
พี่ระวัง เจอหาแล้วน่ากลัวพี่
เคยโดนห่านไล่ปะเคยโดนห่านวิ่งไล่ปะ
นั่นแหละ
เออ
ผมว่ากลัวมันอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ทำอะไรเราพี่
เออ แล้วมันมี achievement มันมี mod หลายอันเลยนะเนี่ย เราต้องค่อยๆดูกันไป
อ่าฮะ120หมอด
เราเดินทางกันก่อนไหม
เดินทางไปไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ดูพื้นที่สวยๆ
เอ๊ะ
แล้วก็จะทำบ้านกัน
ปกติเล่นไม่เคยสร้างบ้านแต่ลองดูเลยอ่ะ
จะไป
อุ้ย
สตรอเบอรี่ปะเนี่ย
tomato
อ๋อมะเขือเทศ อันนี้อะไรองุ่น
คล้ายๆ potato ป่ะนะ
องุ่นทั้งนั้นเลยพ่อหนุ่ม
อุ้ย
เรามีของกินละ มีหมาป่าด้วย
ผมพูดทางนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย พี่ให้อาหารนก พี่ให้อาหารนก พี่ให้อาหารนก
พี่เอาเมล็ดไปให้มันเหรอ
ใช่
Friend forever อุ้ยพี่ทูมเสลียงแล้ว
ให้อาหารนก ไปเก็บไอ้เก็บพวกผักผลไม้มา มันจะมีเมล็ดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีนก เราไม่แน่ใจไอ้นกพวกนี้มันมาทำอะไรได้บ้าง
ไม่มั่นใจเหมือนกันพี่ใกล้มืดไวไปไหน
เอาละ เรายังไม่มี
พี่ต้องให้ลูกน้องพี่ปกป้องผมแล้วพี่
ลูกน้องครูตัวนิดเดียว จะไปสู้อะไรคนได้ ฮ่าแก้ด้วนพ่อนุ่ม แก้อยู่ไหน
แป๊บนึงคุมขอหาคุณทานก่อนให้แสงสว่างก่อนเดี๋ยวจะไม่เห็นก่อนที่จะไม่เห็นเลย
เฮ้ย
โอ้ยนี่มันนกพี่ทูนกอ้วน
นกอ้วนใช่
เดี๋ยวนกอ้วนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นกอ้วนของเขาไม่ใช่ของเรา
โอ้โห
มีรถ
มาแล้วพ่อแมงมุม
อะไรมาอะไรมาพี่
แมงมุมฮาเล
โอ้ยในแมป เอ้ยของเราไม่มีตรงเราไม่มีตรงเราไม่ค่อยมีอะไรพี่ตรงเราไม่ค่อยมี
achievement ขึ้นเพียบเลย ตอนนี้
Monster Hunter พี่ทูได้ Monster Hunter พี่ทู
มันจะไม่ได้มีแต่ spider แล้วดิตอนนี้ซอมบี้ก็เกิดแล้ว นายอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังพี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยพี่
อยู่ไหนวะโอ้ย
แป๊บนึงกำลังอัพของอยู่ พี่ดูสู้ๆพี่ดูสู้เขา
จะไปสู้อะไร
พี่ทูสู้สู้พี่ทูสู้ตายพี่ทูไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ระเบิดไปแล้วหนึ่งตัว นกกูกลาย
กำลังไปหาพี่ทู
นกพี่กลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
ทำไมพี่นกกลายเป็นไร
นกกูกลายเป็นเนื้อนกไปแล้วดูสิทำ
ทำไมอะพี่
โดน creeper ระเบิดใส่เมื่อกี้ เฮ้ยฮาน ไอฮาน
พี่สเปิดสแปะ พี่ระวังดูทางพี่มันมีมาหาพี่มันมาหาพี่แล้ว
เรียบร้อย ว้าย เห็นแล้วเห็นแล้วตกใจ
มันเป็นศัตรูที่โหดที่สุดในเกมเลยนะพี่
ใช่เฮ้ยจะตาย
อุ้ย โอ้มันดับอะไรด้วยพี่คิดตั้นอะไร
คือตอนไหนก็ไม่รู้
มูลชาดเสร็จเสี้ยวดวงจันทร์
โอ้โห
เออผมตาย
อ้าว
ดวงจันทร์
Just to suffer.
เฮ้ยผมอยู่ไหนไม่รู้ผมล่วงมา
อ้ว สวัสดี ฉันเจอกับนาย ไม่เป็นไรเรา keep
อ้าวเราเอาผมโอ้ย
inventory ไว้
โอ้ตอนแรกของหาย
ฉันอยากจะข้ามคืนนี้มากเลยฉันรู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยพี่ว่าพี่เจอแกะในแมปพี่ไปฆ่าแกะมา 3ตัว
มีจะข้ามเลยเหรอ
ใช่พี่จะฆ่ามัน ไม่แหละเอ้าแกะคนละสีอีก ไม่เป็นไรฉันมีวิธี
เอ๊ะเราก็เอาบนมิวยอมสีขาวได้พี่ ข้างหลังแกะ
โอ้ ตัวที่หนึ่ง มีอีกตัวไหม
มันได้เนื้อใช่ไหมที่เสียงเมื่อกี้
ใช่ใช่ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งไป
โอ้อาหารลดไวมาก
มีอะไรกินไหมพ่อหนุ่ม
มีเนื้อซอมบี้อะพี่คนละอันนะพี่
<laughs> อร่อยเลยนะนี่ฉันมีอะไรบางอย่างที่จะให้นาย
อะไรอ่ะ
นี่แล้วฉันก็จะทำ เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมา มันได้หรือเปล่านะ มันทำอย่างนี้หรือเปล่านะ ต้องใช่สิ
ซัส
นี่ไง แป๊บหนึ่งโอ้ของอะไรเยอะแยะเต็มหมดเลย
สติ๊ก
นี่จะได้ไม่หนาว
อุ้ยอุ้ย
แล้วเราก็เอาเนื้อนี่ปิ้งลงไป
เยี่ยม เนื้อหน้ามันปิ้งได้ไหม
ต้องกดเนี่ยกดตัว U ปุ๊บแล้วมันก็จะบอกว่าทำอะไรได้บ้าง ใส่คอมโพสเตอร์ได้
จริงหรอ อะไรเนี่ยหนังสือ ไออ๋ออ่านดิอะไรเดี๋ยวคู่มือไม่ได้อ่านเลยมัวแต่หนี
อ่ะ Modern Industrial
ยุค เหมือนเค้กเทคแน่เลย
ยุคไอ้น้ำ โอ้โหเราต้องหาเหล็กอย่างเยอะเลยเนี่ยถึงจะได้ไอ้ทั่ง Forge Hammer เนี่ย
ถ้าเกิดผมอยากจะทำไปเล่น industrial เลยได้ไหมอ่ะไม่อยากทำเก๊กเทคถ้ามันบังคับแบบต้องไปหาต้องทำของเก๊กเทคก่อนผมเลยว่าเหนื่อยถ้าเกิดเราข้ามมาทำเทครีบอลเลยน่าจะได้มั้งจริงๆเราน่าจะกลับไปตรงเมื่อกี้มันมีต้นยางผมลืมไปเลยลืมบอกพี่ทูไปเลยว่าไปเก็บต้นยางก็ดี
เออ อ๋อเก็บต้นยางเอามาทำไอ้ Industrial Craft ป่ะ
ใช่พวกสายไฟอย่างนี้ได้ใช่ใช่เดี๋ยวผมกลับไปก่อน
โอเค
อุ้ย skeleton อ่ะ ไม่นะ
ฆ่ามันเอากระดูก
เออตายซะ
อะไรเนี่ย Croptopia บลูเบอร์รี่แต่ของเต็มแล้ว
ไอ้กินโอ้ไม่นะ
คือเมล็ดคือ seed เยอะมากอะเวลานี้ seed เยอะมากไม่รู้จะทำอะไรดี
อ๋อเหรอ
เอ๊ฉันว่าฉันได้เตียงแล้วใช่ฉันได้เตียงแล้ว
ตรงนี้แล้วเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ต้นยางอยู่ตรงไหนนะ
เรามาคราฟอะไรต่อได้ไหมเนี่ย
อุ้ยหมาโอ้หมาตัวนี้มันกินกระดูกไอ้เลี้ยงหมาได้ไหมเอ่ย
เฮ้ยพี่มีกระดูกอีก 3 เม็ด
เรามาลุ้นกันดีกว่า
เอาป่ะ
3 เม็ด
กระดูกอีก3 เม็ดนับกระดูกเป็นเม็ด เฮ้ยสรุปจับหมาไปยังเมื่อกี้
ยัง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 
นี่กระดูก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 
หมาไม่รู้ไปไหนแล้ว
เนี่ยหมาสีดำเนี่ยตัวเนี่ยหมาดำ
นั่นแหละ พี่ดู เอ้ย
มีนกอ้วนอีกตัวนึง ไม่สำเร็จครับ
อีกสองอันสอนพี่อีกสองอันมานี่มานี่มานี่
สำเร็จไหม
ไม่ work
ไม่ work
ช่าง
ไม่เป็นไรเราจับนกแทน
หมา นกอ้วน
นกอ้วน
นกผอม
แต่มันท้องมันอ้วนจริงนะ
อือหือโอเคต้นยางแล้ว
รอฉันด้วยฉันตามไม่ทัน
ผมอยู่แถวพี่ดูใน map พี่ดูใน map ได้พี่เป็นการจะละ
เออกำลังไปละ ป่ะ เฮ้ยมันมีรูปถ้วยเหลืองๆด้วยเห็นปะ
โอ้มันติดต้นไม้อย่างงี้ ว่าอะไรอ่ะ
ทางทิศใต้เห็นปะมันมีรูปถ้วยเหลืองๆอ่ะเห็นปะ
มันคืออะไรเออนั่นดิเอ๊ะมันคือผึ้งพี่ไม่ใช่ถ้วยมันคือผึ้ง
ถ้วยอ่ะพี่ไม่เห็นมันเป็นถ้วยอ่ะ
มันคือหัวผึ้งพี่
หัวผึ้งอะไร อ๋อ
เข้าใจยังพี่
โอเคนึกออกแล้วเฮ้ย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 ทำมาเร็ว
อะไรพี่
พี่เจอเหมือนจะเป็นหลุมศพ
เฮ้ยนี่มัน dungeon เลยวะเนี่ย
ใช่แล้วมันก็มี ไอ้นี่ด้วย
คุ้นๆอยู่น่าจะเป็นบอสผีวะเนี่ย
crimson fungus
ปะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ปะ
ขุดหลุมศพโชว์
เฮ้ยแอบเข้ามาแล้วโอ้ยติดเราต้องขโมยของแล้วจังหวะนี้
โอ้นี่ไงกระดูกเอาไปจับหมาต่อ นายเดินผ่าน Wither Rose เมื่อกี้
เฮ้ย
เอาล่ะ นายเจอปัญหาเหมือนพี่ไหม
ทำไม
ของเต็มพี่ว่า พี่จะต้องทำ backpack
ทำไมนะ
พี่ว่าพี่จะทำ backpack พ่อหนุ่มหาหนังวัวกัน
หนังสัตว์เอ้ยหนังวัวตรงมีเจ็ดแล้วพี่ ผมมี8ละ9ละ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
หลุมศพพี่
หลุมศพเนี่ยนะ มา
ใช่
เราเป็นโจรปล้นหลุมศพ
เนี่ย gunpowder แครอททอง name tag
ใช่
ของเต็มตัดเอียกอี
เฮ้ย บอกแล้ว ของดีทั้งนั้น
โอ้ยพี่อันนี้พี่มาดูนี้
อะไรเอ๊ะไหน
มาดูของดี
ฉันหานายไม่เจอโอ้
เดี๋ยวพามาดูของดี
โอ้ โหโคตรเทพ เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำ
อะไรพี่
พี่ไอเนี่ย
ทำไมพี่
พี่ได้ยินเสียง skeleton ตรงนี้นะ
อุ้ยนั่นไง
ออกมาได้ปะ
เฮ้ยนี่มันฟาร์มพี่มันมีตัวนี้มันกันอยู่ฟาร์ม
ฟาร์มมันฟาร์มมัน
นี่มันฟาร์มนี่มันฟาร์ม
ฟาร์มมัน
ฟาร์มสำเร็จรูป
นี่จริงๆนี่ map มันสร้างมาให้เรากลัวเนี่ยแต่ว่า <laughs> เราก็เล่นซะเละเลย
ว่าอะไรผู้ระดับ professional แล้ว
เออ
นี่มันเอาลงคือตรงนี้คือถ้าเรายึดตรงนี้เป็นบ้านได้ก็น่าจะเฟียดูทรัพยากรเยอะมาก
ใช่
มี building stand มีอะไรเนี่ยโหปรุงยาไม่ต้องในทง Nether ลงทำไมเสียเวลา
ขุด soul sand ออกก่อนเนี่ยก็อยู่ได้แล้วเนี่ยวันนี้เป้าหมายของเราก็คือเราจะทำ backpack กันนะครับ
Tomato เก็บ tomato ดีกว่า
มีความรู้สึกว่าเราไม่ควรจะไปยุ่งกับ หลุมศพอันเนี้ยแต่เราก็ขุดเละเทะหมดแล้ว เอาล่ะมาพี่จะลองทำ เป็น Standard Traveler Backpack โอ้ต้องใช้ทองอันหนึ่งนี่หว่า
มันจะ มัน
อ๋อไม่ต้อง
ทองเรามีอยู่แล้วเครียดอะไร
เออนี่ไง นี่
เรารวยแล้วพี่เดี๋ยววันเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ทำอะไร
นะ Sleeping Bag มันต้องใช้ขนแกะสีแดงอ่ะมีหาดอกไม้สีแดงให้พี่หน่อยสิ
ดอกไม้สีแดงแบบนึงนะพี่ขอเก็บดอกไม้ก่อนผมมีสีขาวสีนู่นสีนี่เดี๋ยวดูก่อนมันครับสีแดงได้ไหมอยากรู้ว่ามันเช็คกันหนึ่ง
เออ
โอเคได้พี่โอมนี่
โอเคขอบคุณครับ
ดอกไม้คุณ
ใช่ไหม อึ๊บอึ๊บ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
Traveler รู้ว่าเสียวและนมก็ของปลอม
อะไร
<laughs> อย่างครับเนี่ย ชึบ โอเคแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยพนุ่ม
โอ้ยเกาะผมเป็นดิ้งพี่เกาะผมเป็นดิ้ง
<laughs> มีเป็นดิ้งด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยพนุ่มฉันขยับไม่ได้เอากล่องให้พี่หน่อยเอากล่องไม้ที่อยู่ในกล่องให้พี่หน่อย
กล่องไม้ในกล่องโอเคอันนึงพี่
ใช่ใช่
ทำไมพี่ขยับไม่ได้อ๋อพี่เปิดตัวครับอยู่
โยนใส่ตัวไป กำลังคาบของอยู่เดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวลืม recipe ได้แล้วนี่
ขยับไม่ได้
standard backpack เฮ้ยทุกคน พนุ่ม
ว่าทุกคน
ดูหลังฉันดูหลังฉัน
ว่าไงครับ
ดูหลังฉัน
โอ้ยกระเป๋าไอ้แพ็กนี้ตำนานโคตรตำนาน
กดยังไง <laughs> กดใจไม่เป็น
กดดีปะ
In the Modern Industrial Traveling Backpack เป็น B นะ
B ใช่ไหม
ไม่ติด มันทับกับอะไรบางอย่างอยู่
What
โอ้โห มีอยู่ประมาณ10ตัวได้เนี่ยกด B เนี่ย
โอ้
ที่0
โอ้
ปึ๊บ เฮ้ได้แล้ว
สลามตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วตีแรงมาก
สลามตัวจิ๋ว
สลามมันร้ายกาจมาก
1 2
โอ้กล่องเต็มเนี่ย
กล่องตรงกลางทองหนังวัว
อันนี้อะไรเอ่ยเอาหนังสือแล้วก็อันนี้ Projectile Protection Curse of Thorn
นี่พ่อหนุ่ม นี่คือของนาย
ขอบคุณครับ
เห็นว่าเนี่ยแล้ว
Trade the Graveyard
ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือถ้าเราวางพื้นนะ ถ้าเราสมมติเราวางพื้นปุ๊บแล้วเราคลิกขวาตรงนี้แล้ววางเตียง deploy sleeping bag check surrounding can deploy sleeping bag กำ
ต้องมีต้องคราฟก่อนปะ
ฮะ
ต้องคราฟก่อนปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่มันต้องมีพื้นที่ปะมันต้องมีพื้นที่
พื้นที่
check surrounding area
อ๋อเหรอ surrounding ใช่ไหม
ปึ๊บ
Anvil ก็มีเออ Anvil
นี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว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 
ไหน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 
ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ นี่
อ่า
นี่เป็ดเก็บได้ด้วยเปิดได้ด้วย
อ๋อโอ้มันอยู่ในกระเป๋าเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ต้องเอากระเป๋าวางกับพื้น
โอเคครับ
เราพร้อมกันแล้วที่จะปิดคลิป <laughs> ใช่ ก็เดี๋ยว
ไปไหนนะ
นะพร้อมกันแล้วที่จะไปปิดคลิปก่อน
โอเคครับผมปิดคลิป
นั่นเอง แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน
ครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะได้2 episode แล้วเนี่ยผมว่า
ใช่ใช่ ไว้เจอ
ก็สำหรับคลิปนี้
เออ
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะฮะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมชอบมากกดไลค์ถ้าผมกับพี่ทรูผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ